สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
ผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ก็สวัสดีค่ะ
อยู่ กับพวกเรากลับมาแล้วกับรายการ
กลับมาแล้วใสจังเลน
ใสจังแลนแสงจังตืด
แสจังไร
อุตส่าห์เซนเซอร์
จังไร โอ้ย
สวัสดีค่ะ
จะเจอยัง
ไออันนายาค่ะ
คิวสุดหล่อหล่อมากหล่อหล่อล้มหล่อวัวควายล้ม
ควาย <laughs> ควายล้ม
วัวควายควายล้ม
วัวตายควายล้ม
วัวตายควายล้มไดโนเสาร์เป็นลม
นั่นแหละ โอเค วันนี้ก็ตามคำขอนะคะ มาเราตามคำขอของใคร
ใครขอ ใครขอ
คิวขอ
อ๋อคิวขอ
คิวขอนะคะ เพลงนกเขาคู่รัก
ได้ข่าวว่าไอขอไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ก็คิวพูดถึงนี่คลิปพี่เอกนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการ
หาเอาทำนองแต่เราไม่เอาโพนี่
ขอยืมทำนองหน่อยนะคะ แมวโพนี่นะ โอเคเดี๋ยวมันก็ท่อนเราอยู่ดีปะ โอเค พร้อมยัง
พร้อมพร้อมพร้อม
เปิดทำนองนะ 1 2 3
ไม่นึกเลย
เอาจริงๆ
ไม่นึกเลยว่าจะมีวันนี้
ไม่ได้ยินทำนอง
เตรียม
โน่นแน่
เดี๋ยว
ร้อง
นกเขาคู่จุก
เดี๋ยวสิไม่ได้ยินทำนอง
จุก
บอกเมื่อกี้ให้เราตัดไปตัดไป อะ
เดี๋ยว
ทำไมเอาไม
เดี๋ยวเปลี่ยน หนู ขอทำนองค่ะ ขอทำนอง
โอเค ทำนองนี้จะให้ยังไงวะเนี่ย
ส่ง EMS มา
ทำ โอเค หลังจากเมื่อกี้ไปเถียงกันมานะคะ <gasps> ครึ่งเพลงเหรอ มันก็ น่าจะเป็น พี่จะเอาอย่างมัน
พี่ไม่เอามันพี่จะเอามัน What?
โอเค พร้อมยัง เดี๋ยวเราขึ้นให้วรรคแรก โอเคนะ
โอเค
โอเคค่ะ เริ่ม
สี่
จี้เสียงพี่เอก
ที่เสียงพี่เอกน้ำตาจะไหล
ไม่นึกเลย
เหมือนได้ยินเสียงพี่เอกมาแซ
ไม่นึก
ใช่
ดเข้า
เลยว่า
ใช่
มา
จะมีวันนี้
เตรียมแน่นกเขาคู่จุ๊บต่อ
โน่นแน่นกเขาคู่จุก จุกรูนกมันเฝ้าคู่หา
จุกลูนกมาฝากคูหา
ชู
คู่มา
ผิดคีย์
มัน
ก็บอกแล้วเราไม่มีทำนอง
ขอก็ขอ ทำเสียงหวานเบาเบาหน่อย ไร ในเศร้า
เสียงแหลมมาก ก็
ต่อ
พี่ปักใจไป
พี่ปักใจ ไฟ
รัก
รัก
รักเจ้าใหญ่พี่เอกใจเมตตา
เจ้าใหญ่ไม่เห็นใจ เมตตา
มึงลองเร็ว
โอนขี้ด้วย
ว่ารักกันก็มีแต่จ้า จ้า เพี้ยนว่าไม่มีปัญญาเสมือนรอยลิ้นคนห้าม
ดวงใจเอ้ย
ดวงใจ
เรื่องใจเอ้
เอ๋ ยลง
ย
พี่เฉล
น้อง
ยเอ๋
เหมือนพี่เฉลยเอ่ยคำ
ย
พูดไปแล้วต้องจำ
พูดไปแล้วพี่จำหรือต้องพูดซ้ำด
พูดไปแล้วพี่จำ พี่ต้องพูดจำดวงใจ
วงใจ
พี่อยากเป็นเหมือนเช่นนกแก้
พี่
ว
ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ว
ไม่เป็นเหมือนเช่นนกแก้ ว
โอ้ใจแจ๋วเลยไป
ออกจากพี่ไป
ออกจากปากลูก
จากปากพี่ไป
ออกจากปากพี่ไป
ร่วมเราสุดใจ
ยิ่งขอออกจากใจ
ตรงกัน
ที่ปาก
ได้ใคร
ไหนใคร
นอนไง อีคิวในต้นไม้ใหญ่
โอ้นี่อะไรนกเขาคู่มัน
คิวไปทำอะไรในเพลง
เสียงใคร
ไหนกัน
นอนไง
โอ้นกมันปอดรัก
ใช่ใครนกเขาคู่มัน
พันปฏิรันรักกันไงเรา
ตรงนั้น
ใหญ่ รู้
เอาเลยดูเอา
ดูเอา
พี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้า
พี่เห็นมันเฝ้าหยอกล้อต่อเลโก้กัน
ต่อกัน
ต่อเลโก้ พี่ต้องเอาอย่างมัน
พี่จะเอา
พี่ไม่เอามัน
มันไม่เปลี่ยนแปรผัน
ถึง
เลย
ทำนองไม่ได้ช่วยเลยเลยค่ะ
ไหน
ไม่เป็นเช่นนก
เราไม่ได้ช่วย
พี่ไม่ใช้สบู่นกแก
แก้ว
พี่ไม่เป็นเหมือน้เช่นนกกระเตว
ว
เพี้ยนหัวใจแจวเลยไป
ออกจากปากพี่ไป
ออกจากปากพี่ไป
ไม่ออกจากใจ
พี่เบียกกับใจ ตรงกัน
แน่ใคร
ไหนใคร
นอนไอ้ยังไม่ถึงเลย
นนไง อีคิวในต้นไม้ใหญ
โอ้นี่อีกแล้วบอกว่า
่
ใช่ใครนั่นนกกระเตียวคู่มัน
นกเขาคู่มัน
นกกระแตว นกกระแตวไหน
ไหนกัน
เสียงนั้น
อ๋อนกมันปอดรักลำพันฟ้าโอ้ยท่อนนี้ร้องไม่ได้อีกแล้วไงเรา
ไม่คัน อ๋อนกมัน พอรักลำพันปากชีนั้นไม่เกินนักเกินแล้ว
ไอ้ ลูก
ดูเอา
พี่เห็นมันเฝ้าหยอกเย้า
พี่เห็นมันเฝ้าหยอกล้อต่อเล
ต่อกัน
หยอกเย้า
โก้กัน
พี่ต้องเอาอย่างมัน
พี่จะเอามัน
พี่ไม่เอามัน
ไม่เปลี่ยนแปลพลัน
มันอะไรอีก
เลย
มันอะไร
มันจบนานแล้วไม่ใช่เหรอพี่จะไม่ต่อมันดิ
เย่เย่ ก็แบบเผื่ออยากได้ feeling เพิ่มไง โอเคค่ะ
อ๋อฟีลลิ่งเพิ่มคือเขามีร้องจบหญิงนี่ยังมี
ก็ขอ จบเพลงนี้นะคะ บายแล้วเราจะมาถึงช่วงไปช่วงบ่นกันเลยค่ะ
ต่อไปนี่คือช่วงบน
บอล
วันนี้จะมาบ่นตัวเองคือร้องเพลงร้องนอกจากจะโหนคีย์แล้วไม่ต้องคีย์แล้วมันยังจะมาคนนั่งหัวเราะกลางเพลงอีกมันจะหันษากันไปไหนไอ้หัวเราะกลางเพลงไม่ใช่อะไรคือร้องแบบร้องสลับท่อนนะผู้หญิงก็ไปร้องของผู้ชายผู้ชายก็ไปร้องของผู้หญิงผู้หญิงยังร้องไม่จบผู้ชายก็ขึ้นผู้ชายร้องไม่จบกำลังว่าผู้หญิงก็แทรกขึ้นมาผมนี่ทำหน้าแบบ
บนตัวเอง ก็ทำนองมันไม่ตรงกันอะ มันทำนองไม่ได้
อ๋อคือเราร้องช้าไปใช่เปล่า
ใช่
เราร้องอ๋อคือทีหลังต้องมาติด speed ว่าพี่พี่ทำมันนะพี่ทำมันนะ ไม่รู้เรื่อง <laughs> ว่าเราจะร้องเพลงนกเขาคู่ด้วยสเต็ปทำนองแบบเพลงแจ๊ส
เพลงเจ๊ ไม่เอาแล้วเพลงนี้ต่อไปเปลี่ยนเพลงบ้างดีกว่านะเอาจริงๆเอาเพลงอะไรคะอยากได้เพลงอะไรพิเศษไหม
เพลงแจ๊ส อยากได้
เพลงอะไรคะ
เพลงโตเกียวคูนทด
ตัว ร้องไม่เป็นอะ
งานหนักเลย
ร้องไม่เป็นอะร้องไม่เป็น
งั้นไม่เป็นไรเราเพลงของนารูโตะก็ได้
เย้
เย้เย้
เราร้องเพลง OP10 ได้นะ
พอพี่สิบเหรอขอตัวอย่าง
ชิปูเดนชิปูเดนชิปูเดนนี่นี่นี่เดี๋ยวเอาให้เลยอ่ะเอาค้างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เอา
เราร้องได้ตั้งแต่ของวันพีซของนารูโตะของรีบอน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรคือ
ของบีเราร้องได้แล้วก็โตเกียวคูนแล้วก็อะไรนะ
ชิปูเดนอ้าวชิปูเดน
เออไม่รู้ว่าเราร้องได้เยอะอยู่นะ
นี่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 
อ๋อที่จะขาวนี่คือช่วงบนไม่ใช่เหรอ
ใช่ใช่มันคือช่วงบน
อ๋อช่วงบน
นี่ไง ก็บนมันคือบนเนี่ยคือบนนะ
อ๋อกำลังบนอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่บนอยู่แล้วมีเรื่องอะไรที่อยากจะบ่นอีกไหมถึงพูดถึงผู้หญิงคนหนึ่งนะนามในม.5นามว่านางสาวขอเธอจะจีบเราใช่ไหมเรารู้ทันนะ
โอเค โอเค ฮะ
เธอจะจีบไอใช่ไหม
ใคร ทำ ใคร
นะ
นางสาวขอนางสาวมีใครเหรอ
ไม่ใช่
คิมเออใช่คิม
เออคิมไง
คิมแน่นอน
เราโอ๊ยตายแล้วเขิน ทุย
เขินเขินด้วย
มีความคิดยังไงคะกับการ ที่ม.5 หรรษาได้ comeback อีกครั้งนะคะ
โอ้ยรู้สึกมีความสุขมากเลยที่เราได้ยังจะมานั่งใช้รูปนวลกำลังวิ่งข้ามเฝ้าแล้วก็บอกว่าปาเราไปสนามหลวงกันเถอะ โคตรหันษา
นั่นมัน นั่นมันนั่นมันรุ่นบุกเบิกเลยนะคะโอเคค่ะและนี่ก็จะไม่ใช่แค่การบ่นนะคะเราจะมาสัมภาษณ์แต่เราจะมาบ่นบ่นในว่าแต่ละคนเจอกันได้ยังไงคะเริ่มจากคุณคิวค่ะ
รุ่นบุกเบิก คิวเจอใครก่อนดีเจอเมฆก่อนไหม
ใช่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 
โอเคคิวเจอเมฆจากตอนเข้าแถวแล้วจากนั้นเมฆก็ตะโกนถามขึ้นมาว่าใครอยู่ม.5 แล้ว
หันตูดมา
ไม่ใช่ยังไม่มียังไม่ทันรู้จักกันเลยและหลังจากนั้นคิวก็ยกมือขึ้นแล้วก็บอกว่าทางนี้ม.5 อยู่ทางนี้คนหนึ่ง
คิวเตี้ย
ทีนี้เสร็จแล้วปั๊บก็ทำการคุยกันคุยกันไปไปมามาก็แข่งกันวิ่งขึ้นห้องเพราะผอ.พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องเลย
ไว้ไม่แหก ขอโทษค่ะ
หลังจากนั้นก็ขึ้นไปเล่นเกมพระราชาบนห้องทำให้ทุกคนได้รู้ว่าคิวมันน่ากลัวกว่าที่คิด
ต่อ
เพราะเกมพระราชา
ก็จริง ส่วนฉันล่ะ
ต่อไป ถึงคิวที่ไปเจอไอซ์ได้ไงนี่รู้สึกจะเป็นเกมพระราชามั้งให้ไอซ์ไปเต้นเพลงเย็ดแน่นอนหน้าเสาธง เย
ทุเรศและไม่ได้เต้นคนเดียวด้วย
้ เต้นเป็นคู่เรากลัวเหงา
เต้นกับฟิวและฟิวถามหน่อยทำอะไร ทำอะไรก็เต้น
เต้นเหมือนกัน
ก็เต้นเหมือนกันแต่เรายืนข้างหลังฟิว และเหมือนจุดสนใจจะเป็นฟิวก็โล่งใจไปนะคะ
เย้ ไม่คือมีใครมองหรือเปล่าเราต้องถามนี้คือถ้ามันมี
ไม่รู้ไม่รู้มีใครมองไหมแต่ที่แน่ๆมันมีคนไอ้ม.5มันมองแน่นอน
ม.5 มองทุกคนตามด้วยคำว่าทาย เขาทำอะไรกันทาย
ถ่ายคลิป ยกกล้องขึ้นมาถ่ายทำอะไรถ่ายได้ไงหมดเลยม.5 เป็นคนชอบกล้อง
เย่เย่เย่
จะบอกว่าส่วนของไอนี่รู้สึกจะขึ้นมา กลิ้งแปดตลบบนห้องแล้วก็เจอทุกคนอย่างเมาเมา
เมาเมาด้วย
และ ทุกคนก็มาชวนเราเล่นเกมพระราชากันนะควา และก็มีคำสั่งหนึ่งเป็นคำสั่งที่ทำให้ เอามือทาบอกกันเลยทีเดียว
เอามือท่าบอก
ทั บอก
ท่าบอก
ทับอกทาบอกกันเลยทีเดียวนะคะคือสั่งให้หมายเลขหนึ่งตบหัวหมายเลขแปด
และคือหมายเลข8อยู่ด้านนี้ครับ
หมายเลขหนึ่งนี่อึ้งไปเลย
แน่นอนว่าหมายเลข8คืออันธพาล This is a นักเลงตบหัวนักเลงเป็นอะไรที่โคตรอาถรรพ์เลย
และคือ
เราบอกเลย
บอกเลยมันอาถรรพ์มากและคนตบคือตัวท็อป <laughs> ช่างมันเถอะ
ตัวท็อปนี่ทำหน้าเลิกลักสุดๆจำสีหน้าในวันนั้นได้เลยทำหน้าแบบเคียนอยู่ไหนให้ตอบเคียนด้วยคิวไม่มีเคียนให้ตอบ
อะไรไม่สำคัญ คิวไม่มีเกียร์ให้ตบยืนเหงื่อตกแล้วก็เอามือไปจิกหัวเบาๆแล้วก็แบะ
แน่นอนว่าได้รับสายตาน่าสะพรึงกลัวกลับมาไม่มากก็น้อย
และไงต่อ
โคตรน่ากลัวเลย
และตอนปัจจุบันนี้มันไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นนะคะ
ใช่เพราะ
นับตั้งแต่วันที่เจอกันนอกรอบที่โรงอาหารมันเกิดอะไรขึ้นนะ
อ๋อวันนั้นเป็นวันที่น่ากลัววันหนึ่ง มันเป็นวันที่คิวจะไม่ลืมไปตลอดชีวิต
ที่ ค่ะ
วันที่คิวโดนผู้หญิงจับนมวันที่คิวโดนกระเทยจับนมและวันที่คิว
ใครวะ โดนเอา
โดนกระเทยโดนเอาโพสอิทมาแปะ
รู้สึกจะโดน
โดนผู้หญิงเอาโพสอิทมาแปะ
รู้สึกว่าวันนั้นจะโดนเอาลูกบาสไปแช่ในช่องแข็งด้วย
ปอ ใช่โคตรซวยเลย
จ้ะ
คิวนี่น้ำตาจะไหล
แล้วก็ไม่ร้องนะ
ทำกับเราได้ยังไง
เขาแบบหมั่นไส้ไง
ลูกบาสเมียเรานะทำกับเมียเราได้ไงเมียเราไม่ผิดเมียเราไม่รู้เรื่องเลยที่ผิดนะมันเอ็ม ขอพาดพิงถึงเอ็มผู้เอาโพสต์อิทมาแปะบนหลังผู้ชายผู้เรานมว่าครับบีจับได้ไม่ทราบว่าคุณเอาส่วนไหนมาดูว่ามันมีครับบีถามหน่อยมันมีสักครับไหม
มี
ไม่มีเลย
มีเว้ย
คิวไม่มีนม
คิวเป็นตูด
ไม่ใช่โจทย์
แล้วไงต่อ
และแน่นอนว่าคิวก็ไม่รู้ด้วยว่าใครเอาอะไรมาแปะ
จากนี้ไปจะขอเข้าสู่บรรยากา
โคตรน่าสงสารเลย
ศฮานะคะ ค่ะ
และแน่นอนว่าเราก็ยังจะใช้ชีวิตอยู่ในโรงอาหารแบบไม่รู้เรื่อง และทุกคน
มอง
รวมทั้งกระเทยก็หันมาบอกว่าอ้าวนี่พวกเดียวกันเหรอเท่านั้นแหละอึ้งกิมกี่เลยอะไร อะไรคือพวกเดียวกัน เจ๊หมายความว่าไงอ่ะ เท่านั้นแหละผมนี่หันไปดูข้างหลังตัวเองเลยตามด้วยคำว่าไอ อย่าอยู่เลยตายซะเถอะ แล้วไอก็โดนการรุมสกรัมกลางโรงอาหารแบบไม่มีคำว่า
ปราณี
สงสารและปราณีทั้งสิ้นเป็นไงล่ะ
แต่ขอโทษ
เราโหดใช่ไหม
โหดมากเลยโหดมากเลยถุยได้ข่าวว่าก็โดนเอาคืนไปไม่ใช่น้อย
โหดเนาะ ใช่ไหมล่ะคิวน่าสงสารเนาะยังไม่ได้ทันทำอะไรเลยโดน
ฉันควรจะน่าสงสารมากกว่าไหมฉันก็แค่เดินผ่านมาแล้วก็ยิ้มแค่ยิ้มยิ้มอีกคำที่มันแปะข้างหลังเธอแล้วเธอก็หันมาพัวกระโดดถีบขาคู่ใส่ฉันเนี่ยฮะ
ก็คิวนึกก็คิวรู้ว่ามันต้องมีอะไรทะแม่งทะแม่งแน่นอนเลยข้างหลัง
ทำแม่งทำแม่ง
ทำแม่งด้วย
ทำแม่งด้วย
เฮ้ย ทำไมมีรูปดอลลาร์ป๊อปอยู่ในอ๋อใช่ลืมไปดอลลาร์ป๊อปมาโรงเรียนนี่
และอะไรไม่สำคัญนะคะ moment ของอิวอีคิวอิวใครใครไอคิว
ใคร ไอคิวไอคิว
moment ของ IQ และ QI ไม่ได้มีแค่นี้ค่ะความใสจันแลนยังมีมาให้เห็นเรื่อยๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น
เรื่อยๆ
คนโรคจิตแถวนี้
อย่าเรารู้หมายถึงใคร
เรา จะไม่เล่าให้ฟังเพราะจะเป็นเหมือนการ discredit ให้ตัวเอง
ดิสเครดิตให้ตัวเองด้วยสรุปตัวเองก็โดนเต็มๆไม่ใช่เหรอ
ก็จริงก็เลยไม่เล่าไง
ใช่อย่าเล่าเลยเดี๋ยวเขาจะรู้ถึงความ น่ากลัวที่ซ่อนอยู่ภายในนี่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 
อืม
เรามีอะไรมาฝากก่อนนอน
อะไรอะไร
ดูในไก่
ไก่ไก่อะ อะไรวะ ไม่กดดูนะ ไม่รู้ว่าคืออะไร จีบ <laughs> เฮ้ย
จีบ
เขินคิวจีบไอค่ะท่านผู้ชมถุย
จีบขนมจีบซาลาเปาหน้าโรงเรียน20 บาท7ชิ้นบอกเลยว่าอร่อยมาก
เคยกินด้วยเหรอ
ไปซื้อกับเอซีมาแล้ว
เป็นไงอะ
อร่อยมากเลยเดินไปซื้อกับเอซี
ปกติคือกินแต่ชานมไข่มุกกับดอยคำ
ดอยคำไม่อร่อยพูดเลย
ขิมชวนกิน
โอ้โหขิมหน้า
งงผมนี่งงเลยคิวขอจีบไอ้
จีบ
จีบด้วยแล้ว
จีบด้วย
เราจะจีบนายกลับนะคิวนะ
ไม่ต้องมาเอารูปเมื่อกี้กลับเลย
เดี๋ยวเอาอย่างอื่นก็ได้
ถ้า อะไรนมจีบไม่เอาหิว
ก็เอาไว้ตอนหิวจัดๆแล้วเดี๋ยวเราค่อยส่งไปหลังไมค์ให้นะคิวนะ
ไม่
แล้วเราก็จะแบล็กเมย์นายฮ่าฮ่า
คิวจะกินหัวทุกคน
ได้ข่าวว่าคนที่กินหัวมันยืนอยู่ตรงนี้ ผ่านผ่านไงเห็นไหมคะท่านผู้ชมไม่มีคู่แล้วผ่านไม่มีคู่แล้วผ่านนี่คนนี้ไม่มีคู่แล้วผ่าน
พูดถึงตัวเองทำไมอ่ะ
อุ๊ยตายแล้วเขินจัง เชอเชอเชอก็ไม่เชิงหรอกแต่มีคู่ไม่เท่าไหร่คนอะไรมีเมียเป็นลูกบาสด้วยตู้หู
น่ารักไหมล่ะ
น่ารัก
เพราะเรารักกันไง มีคนเคยบอกว่า
มึงรักเขาคนเดียว
ความรัก ความรักเป็นสิ่งที่ไร้เขตพรมแดนเพราะฉะนั้นจะรักกับลูกบาสมันก็ไม่ผิดหรอกไอ้พวกที่
แล้วเขารักมึงไหม เขารัก
รักลูกบาสประหนึ่งเมียใช่ไม่ผิดเพราะฉะนั้นรักไปเถอะจะรักอะไรก็รักไป
แต่มี แล้วเมียมึงรักมึงไหม
รักมาก
ไป นอนอาบโคกอยู่ในช่องฟรีซน่ะ
ไม่จะบอกว่าวันนี้ตอนประมาณเที่ยงมั้งเล่นกับเอซีซีบอกว่าส่งเมียมาเราก็เลยบอกว่าไปแข่งกันไหมแล้วว่าลูกบาสจะเลือกใครและแน่นอนว่าด้วยความฉลาดที่มีอยู่ประจำตัวและจะเอาออกมาแค่บางเรื่องเท่านั้น
อือฮึ ฉลาด
ทำให้ บอกเอซีว่าเอซีไปอยู่ทางชันขึ้นตรงนั้นแล้วเราก็จะไปยืนอยู่ทางชันลงตรงนั้นแล้วเราก็จะเอาลูกบาสวางไว้ตรงกลางแน่นอนว่าบาสกลิ้งมาทางเรา เราชนะเอซีออนดอยเพแล้วพานโอ้ยโอ้ยโอ้ย ไม่คือเอซีมันไม่ผิดหรอกคนที่มันโกงตั้งแต่แรกอยู่นี่
มึงโกงไงขี้โกงไอ้ขี้โกง
โกง ไม่มันเป็นความหัวใสใครจะมอบเมียให้ง่ายๆล่ะ มอบเมียให้ง่ายๆก็ไม่ใช่สามีที่ดี
ก็
เราคือสามีที่ดี เรารักภรรยาคนเดียว ถึงแม้ภรรยาเราจะเป็นลูกบาสและภรรยาเราจะไม่มีชีวิตแต่เราก็รักนางคนเดียวจบจบ
ไป
เอาจริงในชีวิตจริงรักเมียขนาดนี้ไหม
มีงานแต่ง งานแต่งเมื่อไหร่ก็บอก
ไม่ไม่ไม่เลย
ไม่ก็เห็นแบบเตะกันทุกวันหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
ไม่
จริงเหรอ
เดี๋ยว ใช่
ไม่เชื่อ
จริงต้องเชื่อ ไม่งั้นงอน
มีความจริงจะบอก เริ่มง่วงแล้วปิดกล้องกันไหม
ใช่ใช่เริ่มง่วงแล้ว
อ่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเมามอยต่อกันอีกสักพักหนึ่งนะคะ โอเคค่ะ
อ้าวไหน
สำหรับวันนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ จบกันดื้อๆอย่างนี้เลย
ก่อย
<laughs> ทุเรศมากจบรายการได้น่าเกลียดมากเลยอะแก
จบรายการด้วยคำว่าเราง่วงแล้ว
เราง่วงแล้วใช่ไหมนี่เราขอกันมาครึ่งชั่วโมงแล้ว
จริงอ่ะ
จริง
ตอนเราคอผอเราคอ5 ชั่วโมงเราก็ยังไม่เป็นไรเลยนะ
ๆก็ พลังแรงกล้าไงเธอ
เออแรงกล้า
งานวันนี้เราจะไม่ขอบ่นอีกต่อไปแล้ว
เราไปละ
เธอ
See you again
See you again พบกันใหม่กับรายการสายจาง
ใส่จางแลน
แล แดนจางตืดกูเซ็นเซอร์แล้วนะ
ลาย เซ็นเซอร์ไม่ทัน
คิว ไอ
ซี คนหล่อมักจะชอบทำอะไรที่มันไม่เหมือนชาวบ้านและคลิปคือคนหล่อชอบ
ก็ว่าทำไมถึงเค้กกว่าชาวบ้านนะเขาทั้งที่คนอื่นก็ได้แม่
ไม่จริง
มันเรื่องจริงโว้ย
ดูภาพโปรเฟซก็รู้
โปรเฟส มันเค้กมากเลยนะ
ไม่เขาไม่มีใครรู้เขายังไม่รู้หรอก
ไอจะเอาจะเอานี่คือแบบ <laughs> เค้กมาก จะเอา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 
ก็เราอยากกินชานมไข่มุก
ก็บอกแล้ว
เราก็จะ
ก็บอกแล้วว่าเลี้ยงไปแล้วอ่ะ จะให้เลี้ยงทุกวันก็ไม่ไหวนะ
นี่เผื่อใครอยากรู้ว่าจะเอาว่าหน้าตาเป็นยังไงเราจะส่งมาให้ดู
อ่า แปะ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 ไว้นะคะ แปะแปะไว้เลยค่ะเผื่อคุณผู้ชมอยากดูนะคะ ตอนนี้พิธีกรหญิงเริ่มง่วงแล้ว <laughs> ตาจะปิดแล้วค่ะ ตี 2นะคะ เวลานี้ หาเจอยัง
มันมีความแตกต่างระหว่างรูปสองรูปนี้อยู่ ระหว่างจะเอากับความสดใสและมุ้งมิ้ง
นี่นะคะ
มีอยู่
นี่ไอ้รูปสุดท้ายนะไม่ต้องมาก็ได้ <laughs> เราพอจะรู้นะว่ารูปอะไร
น่ารักจะตายมีออร่าด้วย
เซนเซอร์เซนเซอร์
เซ็นเซอร์
เซนเซอร์ เซนเซอร์ไว้ เซนเซอร์ นี่น้องคิวนะคะ น้องคิวเราจะเอา จะเอา นี่นี่น้องคิวน่ารัก โอ้ย ค้าง นี่น้องคิวเห็นไหมคะเขาเค้ขนาดไหนได้ส่วนสูงอันมุ้งมิง
ไม่จะตายชัก
และกางเกงขาสั้นที่แล้วก็ดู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 ทุกคนเค้มากเลย น่ารัก
เมะ
เค้
เมะก็แค่กางเกงที่มันสูงกว่ากางเกงว่ายน้ำขึ้นมานิดหน่อยกับเสื้อที่มันค่อนข้างจะออกกระจุยกระจายไม่ค่อยเข้าไปอยู่ในกางเกงกับความสูง170ที่เสือกเตี้ยกว่ารุ่นน้องม
เค้ มันไม่นิดว่ะ 170 หรือ 162
.3 ม .4 ม170ม .3 สูง 180
เปลี่ยนแล้วเหรอเปลี่ยนแล้วเหรอ เปลี่ยนแล้วเหรอ เปลี่ยนแล้วเหรอ อย่าเปลี่ยนเหอะขอร้อง
ใช่
เอา162คืนมา
ไม่เราก็ต้องมีการพัฒนากันขึ้นสิอุตส่าห์มี
มึงพัฒนาเร็วขนาดนั้นเลยเหรอ 3-4 วันเนี่ย50 เซน เทพมากไอคิว
ที่ขิมล่ะทำไมขิมส่วนสูงมันลดภายใน1 วันล่ะ
ก็
ทำไม
ทำไมอะผปคไอก็ส่วนสูงลดนะเว้ย โอเคเราจะไม่บ่นอีกต่อไปแล้ว
ไม่
พอเถอะ
ปิดไมค์
จบเถอะโอเคค่ะบายบายจบจบจบกันไปด้วยภาพน้องคิวเอานะคะ
จบจบจบ
โอเคค่ะฝันดีนะทุกคนบายบาย
ฟาย เดี๋ยวนี้มันฝันเช้าแล้วนะจุดจุดนี้